สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ZimZimDiy วันนี้นะผมจะมาอธิบายระบบเสียงระบบหนึ่งนะที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังสงสัยนะนั่นก็คือระบบเสียงแบบ bridge เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะว่ามันทำงานอย่างไร แต่ก่อนอื่นนะมาดูระบบเสียงของเครื่องขยายเสียงที่นิยมใช้ในปัจจุบันกันก่อนนะฮะนั่นก็คือเครื่องขยายเสียงระบบ stereo ระบบ stereo นะมักจะขยายเป็น2 Channel นะฮะนั่นก็คือ Channel A และก็ Channel B ใช่ไหมครับ เป็นระบบเสียงที่นิยมกันมากนะในปัจจุบัน เพราะว่ามันออกแบบมาอย่างเรียบง่ายนะและก็ตรงไปตรงมา นั่นก็คือสัญญาณ Input เข้าไปที่ Channel A แล้วมันก็ถูกขยายด้วย Amplifier นะหลังจากนั้นก็ Output Channel A ออกไป สำหรับ Channel B นะก็จะเป็นในลักษณะเช่นเดียวกันนะนั่นก็คือสัญญาณก็จะเข้ามาที่ Input B แล้วก็ถูกขยายด้วย Amplifier หลังจากนั้นมันก็ Output Channel B ออกไปใช่ไหมครับ สังเกตว่านะมันจะขยายสัญญาณฝั่งใครฝั่งมันนะแล้วก็ได้ยินความถี่รายละเอียดของเสียงซ้ายขวาเนี่ยที่แตกต่างกันด้วยครับ สัญญาณทั้งสองนะไม่มีการเชื่อมต่อสัญญาณเข้าหากันแต่อย่างใดครับ ทีนี้นะเพื่อนๆมาดูอีกโหมดหนึ่งนะนั่นก็คือโหมด parallel โหมดนี้นะบางท่านก็เรียกว่าการต่อ mono แบบขนาน แต่ในแอมป์กลางแจ้งนะมักจะเรียกโหมดนี้ว่าโหมด parallel นั่นแหละครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะว่าสัญญาณที่เข้า Input A และก็สัญญาณที่เข้า Input B มันจะจ้ำเข้าหากันครับ เพราะฉะนั้นนะมันจะรับสัญญาณ Input เดียวกัน และก็ถูกขยายมาพร้อมๆกัน โหมดนี้นะส่วนใหญ่จะเห็นในแอมป์ขยายกลางแจ้งนะระบบเสียงที่เขาเริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อย และโหมดนี้มีประโยชน์อย่างไร ผมจะยกตัวอย่างแบบนี้ครับ สมมุติว่าเพื่อนๆนะไปดูคอนเสิร์ตเล็กๆของมนแคนแก่นคูนนะเวทีคอนเสิร์ตเขาก็จะวางลำโพงไว้2ฝั่งซ้ายขวาแบบนี้ใช่ไหมฮะ สมมุติว่าเขาใส่ตู้ซับนะข้างละ4ใบ โดยใช้แอมป์2แท่นนะ แท่นหนึ่งขับได้2 Channel แล้วก็จะปรับแอมป์ไปที่โหมด parallel นี่แหละครับ ก็คือระบบนี้นะจะขยายสัญญาณเดียว เพราะอย่าลืมนะฮะว่าเรากำลังขับลำโพงฝั่งซ้ายฝั่งเดียวอยู่ แอมป์ทั้งหมดที่อยู่ในฝั่งนี้นะก็จะขับลำโพงฝั่งซ้ายทั้งหมดครับ ระบบนี้นะฮะสำหรับการต่อใช้งานมันจะเรียบง่ายนะ มันจะใช้สายไฟเพียงแค่2เส้นนะ แอมป์มันก็จะทำงานไปพร้อมๆกันได้แล้วล่ะครับ ถ้าให้เพื่อนๆมองภาพออกนะ ถ้าหากเราไม่มีโหมดนี้ เราจำเป็นจะต้องใช้สัญญาณเสียงนะ อย่างน้อย4เส้นมาต่อนะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือสัญญาณต้นทางเข้ามานะที่ Input B ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็ออกมานะเข้า Input A ออก Input A นะก็เข้า Input B2 หลังจากนั้นก็ Output ออกมานะเข้า Input A2 โหมด stereo นะจึงดูไม่ตอบโจทย์สำหรับระบบนี้สักเท่าไหร่นักครับ โหมด parallel ก็เลยตอบโจทย์สำหรับเวทีนี้นะและก็ช่วยลดความยุ่งยากในการเสียบสายไฟ ก็คือเสียบสายไฟ 2 เส้นนะแอมก็ทำงานได้แล้วครับ นี่แหละครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นในแอมกลางแจ้งนะ ในแอมรถยนต์จะไม่ค่อยเห็นโหมดนี้สักเท่าไหร่นักครับ ทีนี้นะมาดูโหมด bridge กันบ้างครับ ให้เพื่อนๆไปดูวิธีการต่อกันก่อนครับ เนี่ยดูไปดูมานะมันก็คล้ายๆกับโหมด parallel ใช่ไหมครับ การต่อสายสัญญาณก็คล้ายกันเหมือนกันเป๊ะครับ แต่มันจะมีความแตกต่างในบอร์ด balance นะ หลักๆเลยก็คือการกลับเฟสของสัญญาณนั่นเองครับ สังเกตว่า Channel B นะในตัวอย่างของเราเนี่ยสัญญาณมันจะกลับด้านสลับด้านกับ Channel A ทำมุมประมาณ 180 องศา แน่นอนครับว่าอุปกรณ์ที่สามารถที่จะกลับเฟสสัญญาณของเราได้นะ นั่นก็คือ IC Op Amp ในโหมด Inverting นั่นเองครับ ผมก็เคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วนะ ยังไงสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ มาดูหลักการทำงานเบื้องต้นกันอีกครั้งนะ Channel A ขยายสัญญาณปกติ Channel B ขยายสัญญาณกลับด้าน เมื่อ Channel A นะสัญญาณออกมาเป็นบวก สัญญาณบวกก็คือดันสูงขึ้นไปแบบนี้นะ Channel B นะสัญญาณจะพลิกกลับเป็นลบครับ ลบก็คือดิ่งลงแบบนี้นะฮะ และเมื่อ Channel A เป็นลบนะฮะ Channel B ก็กลับกลายเป็นบวกครับ และมันก็จะเริ่มต้นกระบวนการแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะ จนจบเพลง เราสามารถนำสัญญาณทั้งสองฝั่งนี้นะฮะมาใส่ในลำโพงตัวเดียวได้นะครับ เพื่อเพิ่มกำลังขับให้กับมัน ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือในลำโพงซับวูเฟอร์นะที่ต้องการกำลังขับสูงๆ ก็จะต่อในลักษณะนี้ แทนที่มันจะมี channel เดียวนะในการขยายเหมือนระบบทั่วไปนะ ตอนนี้มันก็จะใช้2 channel นะในการช่วยกันขับลำโพง 1 ตัว ทีนี้มาดู output กันครับ เมื่อเทียบกับสัญญาณ output เดิมนะที่มันออกมา มันจะใหญ่กว่าประมาณ 2 เท่าครับ และที่มันเป็นอย่างนี้ได้นะฮะก็เพราะตัวแปรนี้ครับ output แรกนะเราจะกำหนดเท่ากับ VO1 นะฮะ ส่วน output 2 นะฮะมันก็จะเท่ากับ VO1 นั่นแหละครับ เพราะว่าสัญญาณมันเป็นสัญญาณเดียวกัน แต่มันจะเป็นสัญญาณกลับเฟสนะ จึงทำให้มันได้ค่าเป็นลบ VO2 ก็เลยเท่ากับลบ VO1 จากตัวแปรข้างต้นนะเราก็สามารถเขียนสมการหาค่า output ได้ดังนี้ครับ VO นะฮะเท่ากับ VO1 ลบ VO2 เมื่อ VO เท่ากับ VO1 ลบด้วยวงเล็บลบ VO2 นะฮะ ลบคูณลบได้บวก ค่า VO output ก็เลยได้ค่าเท่ากับ 2 VO1 มันก็เลยได้สัญญาณ output เพิ่มเป็น 2 เท่า ทีนี้เมื่อสัญญาณเพิ่มนะกระแสก็เลยเพิ่มเป็น 2 เท่าจากสมการนี้เช่นกันครับ และเมื่อสัญญาณเพิ่มขึ้นนะกระแสเพิ่มขึ้น เราก็สามารถหาค่ากำลังวัตต์ได้จากสมการนี้ครับ สังเกตที่สมการสุดท้ายนี้นะฮะกำลังขับจะเพิ่มขึ้นจากโหมดนี้ถึง 4 เท่าเลยนะฮะ เมื่อเทียบกับโหมด stereo ปกติหรือโหมด parallel แต่เวลาใช้งานจริงนะกำลังขับมันจะไม่ถึง 4 เท่าหรอกนะครับ เพราะว่ามันต้องหักลบการสูญเสียไปที่แหล่งจ่ายไฟด้วย และการที่กระแสเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในโหมดนี้นะ ยังไงยังไงแหล่งจ่ายหม้อแปลงก็ต้องมีขนาดที่ใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีกเพื่อรองรับ มีชาวต่างชาติคนหนึ่งนะเคยทดสอบนำแอมป์ Exler นะ XL 1600 ปรับโหมดเป็น stereo ต่อกับลำโพง 8 โอห์ม เขาได้กำลังขับอยู่ที่ 450 วัตต์ครับ แต่เมื่อทดลองปรับเป็นโหมด bridge ก็ได้กำลังวัตต์เพิ่มขึ้นถึง 1,520 วัตต์ ได้วัตต์เพิ่มขึ้นประมาณ 3 เท่ากว่าๆนะฮะ ถ้า 3 เท่าเป๊ะๆเนี่ยต้องได้ประมาณ 1,350 วัตต์ อย่างที่ผมบอกนะฮะ มันจะมีการสูญเสียพลังงานที่แหล่งจ่ายด้วย ก็สรุปว่าโหมด bridge นี้นะฮะ สัญญาณจะเข้ามาสัญญาณเดียวนะ แต่มาขยาย2 Channel แล้วก็มี1 Channel นะกับเฟสสัญญาณ 180 องศา เมื่อนำสัญญาณ output ทั้ง2 Channel มาต่อในลำโพงตัวเดียวกัน กำลังขับมันจะเพิ่มขึ้นครับ และทั้งหมดนี้ก็คือระบบเสียงแบบ bridge ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ